ปวดหลัง ปวดเอว ปวดร้าวลงที่ขา ขาชา ขาอ่อนแรง อาการของกระดูกทับเส้นหรือหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาท เป็นโรคที่พบได้บ่อยในผู้ที่ทำงานหนัก ผู้ที่มีอิริยาบถที่ไม่เหมาะสมในชีวิตประจำวัน ผู้สูงอายุที่มีภาวะกระดูกเสื่อม ผู้ที่เคยได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือมีแรงกระแทกบริเวณเอว ล้วนส่งผลให้เกิดหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทได้ค่ะ การแพทย์จีนได้จัดโรคนี้ให้อยู่ในกลุ่มโรคปี้เจิ้ง ซึ่งมีสาเหตุมาจากการทำงานหนัก ความเสื่อมตามวัย หรือพิษเย็น พิษชื้นที่สะสมอยู่ตามบริเวณเอว ทำให้เลือดและเส้นลมปราณติดขัด จนเกิดอาการปวด หรือในบางรายอาจเกิดจากความเสื่อมของร่างกาย ซึ่งเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ ข้อต่อ และกระดูกขาดการหล่อเลี้ยง ก็อาจส่งผลให้เกิดอาการปวดได้เช่นกันค่ะ จึงเน้นการรักษาโรคนี้จากต้นเหตุ โดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อทะลวงเส้นลมปราณและเส้นเลือด สลายเลือดคั่ง ขับระบายพิษเย็นและพิษชื้น แก้อาการปวด ลดอาการบวม ต้านการอักเสบ ผลักดันการไหลเวียนของพลังลมปราณและเลือดเพื่อไปหล่อเลี้ยงข้อต่อ เส้นเอ็น กล้ามเนื้อและกระดูกได้มากขึ้น โรคกระดูกทับเส้นหรือหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทที่แสดงอาการปวดตึง เมื่อยล้า ชา หรือขาอ่อนแรงนั้นจึงค่อยๆ ดีขึ้นอย่างชัดเจน ช่วยให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวก และเมื่ออาการต่างๆ ดีขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดหรือทานยาแก้ปวดค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนได้ที่ สายด่วนสุขภาพ ENWEI 02 751 4399